สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเรื่องราวนะครับหรือว่าคดีที่ไม่ได้ลงใน File Not Found นั่นเองเอาจริงๆเกือบจะไม่ได้อัดตอนนี้แล้วนะครับเพราะว่าเจอเรื่องราวอะไรหลายอย่างครับค่อนข้างที่จะ วุ่นวายเลยนะครับกับชีวิตคือตอนนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องปรับตัวนะครับตามสถานการณ์ต่างๆซึ่งมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วครับในแต่ละวันนี้มีสถานการณ์อะไรให้ค่อนข้างปวดหัวนะครับแล้วก็ให้ต้องตัดสินใจอะไรตลอดเวลารวมถึงเรื่องของโควิด -19 เนี่ยเอาจริงๆเราอยู่กับมันมานานแล้วแต่ว่าก็ไม่เคยชินครับแล้วก็ไม่อยากจะเคยชินกับมันด้วยเนาะเราฟังข่าวทีไรก็รู้สึกเศร้าใจแล้วก็ปวดใจทุกๆครั้งนะครับยังไงผมขอเป็นกำลังใจนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสู้ไปกับมันนะครับอย่ายอมแพ้ ถ้าเกิดเรามีกำลังใจที่ดีเนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะส่งผลไปถึงการตัดสินใจอะไรที่มันดีๆด้วยนะครับยังไงก็ขอให้อดทนเข้มแข็งผมขอเป็นกำลังใจให้จริงๆเนาะแล้วก็ตัวผมเองก็พยายามเนี่ยครับได้รับกำลังใจจากทุกคนแล้วก็หาเวลามาทำพวกFile Not Found หรือว่าคดีในช่องของตัวเองก็รู้สึกแบบก็ดีตัดเรื่องของโลกภายนอกครับมาอยู่กับ ช่วงเวลาที่แบบให้เราโฟกัสหรือว่ามีสมาธิกับงานที่เรารักจริงๆบ้างก็ดีเหมือนกันก็หวังว่าคดีหรือว่าเรื่องราวที่ผมนำมาเล่านะครับต่อให้เป็นเรื่องราวที่มันอาจจะแย่เรื่องราวที่มันอาจจะไม่ดีแต่ว่ามันมีบทเรียนครับแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะลืมความจริงความเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นบนโลกรอบข้างเราเนี่ยอยู่ในประเทศเราเนี่ย ให้มาโฟกัสกับเรื่องที่ผมเล่าแล้วกันเนาะส่วนเรื่องราวในวันนี้ครับก็ก่อนเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าก็อยากให้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเนาะแล้วก็ถอดบทเรียนนะครับจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักครับ เรื่องราวที่เล่าในวันนี้ครับเป็นอีกเรื่องนะที่เกี่ยวกับความรักอีกแล้วถ้าเกิดใครได้ฟังในEP ที่แล้วก็จะรู้ว่ามันเกี่ยวกับความรักและครั้งนี้ก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักครับโดยเรื่องครั้งนี้เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสครับในปี 1876โอ้โหนับย้อนไป 1876 ก็ราวๆ140 กว่าปีนะครับก็นานมากๆเลย มีหญิงสาวคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าบรองเซ่โมนิเย่นะครับคือผมขอเรียกเธอว่าคุณโมนิเย่แล้วกันคือคุณโมนิเย่เนี่ยเธอเกิดในตระกูลที่เรียกว่าไฮโซเลยนะร่ำรวยมีชื่อเสียงเรียกว่าเป็นตระกูลระดับสูงครับของกรุงปารีสเลย เอาจริงๆการที่ครอบครัวเธอครับได้รับการนับหน้าถือตาในสังคมแบบเนี้ยก็เพราะว่าครอบครัวของเธอครับแบบเป็นลักษณะแบบบริจาคเงินเป็นจำนวนมากเลยครับในการช่วยเหลือชาวเมืองในด้านต่างๆก็เรียกว่ามีภาพลักษณ์ของเศรษฐีใจบุญประมาณนั้นครับ คนในครอบครัวของเธอเนี่ยก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายของเธอที่ชื่อว่ามาเซลนะครับโดยมาเซลเนี่ยคนที่เป็นพี่เนี่ยเขาก็ประกอบอาชีพทางด้านกฎหมายแล้วก็แต่งงานแล้วครับมีลูกสาวแสนสวยอีกคนหนึ่งส่วนตัวคุณโมเนเย่เองครับเธอก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเนาะชีวิตเธอก็เรียกว่าไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเลยในเวลาต่อมาครับคุณพ่อของคุณโมเนเย่เนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงทำให้การดูแลเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูลูกๆไปจนถึงกองมรดกมหาศาลเนี่ยก็ตกเป็นของคุณแม่ของเธอแต่เพียงผู้เดียวครับโมนิเย่ครับเธอเติบโตขึ้นมาเป็นสาวงามเลยนะครับในวัย 25 ปีแล้วก็ได้ไปตกหลุมรักกับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้นี่มีอาชีพเป็นทนายความครับหลังจากทั้งคู่เจอกันก็เรียกว่าตกหลุมรักซึ่งกันและกันเลยนะแบบ first impression มากๆแล้วก็สานสัมพันธ์กันเรื่อยมาครับจนกระทั่งทั้งสองก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่พวกเขาเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันอยากอยู่ด้วยกันตลอดไปก็เลยต้องการวางแผนที่จะแต่งงานกันครับแน่นอนว่าถ้าทั้งคู่ได้แต่งงานกันอยู่อย่างสงบสุขแบบเทพนิยายหรือการ์ตูนดิสนีย์เนี่ยผมก็คงไม่เอามาเล่าแน่ๆใช่ไหมครับดังนั้นแน่นอนว่าความรักของพวกเขาและเธอเนี่ยมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดความรักและความปรารถนาจะแต่งงานของทั้งคู่ถูกขัดขวางโดยคนคนหนึ่งครับและคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นเธอก็คือคุณแม่ของโมนิเย่นั่นเอง คุณแม่ของคุณโมนิเย่เนี่ยเรียกว่าไม่ปลาบปลื้มแบบแฟนหนุ่มของโมนิเย่สุดๆเลยครับเธอมองว่าฝ่ายชายเนี่ยเรียกว่ามาคบผู้หญิงเนี่ยเพื่อที่อยากจะมายกระดับฐานะของตัวเองมากกว่าเหมือนมาเกาะลูกสาวฉันประมาณนี้นั่นก็เพราะว่าแฟนหนุ่มของโมนิเย่ครับมีฐานะค่อนข้างที่จะยากจนแล้วก็ตำแหน่งทนายความที่เขาทำอยู่เนี่ยก็ไม่ได้แบบเป็นตำแหน่งสูงอะไรก็เป็นพนักงานธรรมดาและด้วยความแตกต่างของชนชั้นนี่เองครับทำให้คุณแม่ของโมนิเย่เนี่ยเรียกว่าทำทุกวิถีทางเพื่อกีดกันความรักของทั้งสองไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมเลยเนาะทางตรงก็เช่นยังไงก็แบบพูดห้ามตรงๆเลยครับคือไม่ยอมให้เธอเนี่ยไปเจอฝ่ายชายได้ง่ายๆเลยทางอ้อมก็คือแบบคิดหาแผนการกลอุบายต่างๆใส่ร้ายป้ายสีเอาข่าวปลอมอะไรมาหลอกโมนิเย่ครับคือหวังให้เธอเนี่ยเปลี่ยนใจไปหาผู้ชายที่ดีกว่าแต่ไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ยโมนิเย่ก็ยังคงรักมั่นกับแฟนหนุ่มของเธอครับก็เรียกว่าแม่ของโมนิเย่นี่แพ้ไม่เป็นท่าเลยโมนิเย่ครับยังยืนยันแล้วก็ตั้งใจว่าเธออยากจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มของเธอให้ได้โดยไม่สนใจสิ่งที่คุณแม่ของเธอเนี่ยพยายามที่จะขัดขวางเมื่อโมนิเย่ยื่นคำขาดครับก็ดูเหมือนอะไรๆมันก็ดีขึ้นเนาะผ่านไปหลายวันโดยที่คุณแม่ของเธอเนี่ยไม่ได้มาพูดถึงไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้อีกครับมันทำให้โมนิเย่คิดว่าโอเคทุกอย่างก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีคุณแม่เธอเนี่ยก็น่าจะยอมแพ้แล้วแหละแต่แล้วครับจู่ๆแฟนหนุ่มของคุณโมนิเย่เนี่ยก็ติดต่อคุณโมนิเย่ไม่ได้ครับก็เรียกว่าไม่เจอโมนิเย่อีกเลยครับดูเหมือนโมนิเย่เนี่ยหายตัวไปอย่างลึกลับไม่ใช่แค่แฟนหนุ่มของเธอเท่านั้นนะครับแต่ทุกคนที่รู้จักโมนิเย่เนี่ยไม่มีใครได้เจอเธออีกเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยก็ไม่รู้ครับว่าโมนิเย่เนี่ยหายไปไหนทางครอบครัวของโมนิเย่ครับได้พยายามที่จะออกติดตามตัวเธออย่างหนักคุณแม่แล้วก็พี่ชายของโมนิเย่นี่เสียใจร้องไห้เป็นอย่างหนักเลยครับจนคนทั้งเมืองเนี่ยต่างเห็นอกเห็นใจ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับพยายามที่จะออกตามหาตัวโมนิเย่กันทั่วทั้งเมืองเลยนะมีการพยายามให้ประชาชนเนี่ยส่งเบาะแสต่างๆของโมนิเย่มาให้แต่ก็ดูมันสิ้นหวังครับมันไม่มีร่องรอยการหายตัวของโมนิเย่ไปเลย เวลาผ่านไปเรื่อยๆพร้อมกับความหวังในการเจอตัวโมนิเย่นี่มันก็เป็นไงครับมันลิบหลีลงเหมือนกันเนาะความคืบหน้าของการหายตัวของโมนิเย่เนี่ยไม่ปรากฏเลยครับจนทุกคนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติก็เหมือนว่าผู้หญิงที่ชื่อว่าบรองเซ่โมนิเย่คนนี้อาจจะหายตัวไปจากโลกอย่างไร้ร่องรอยนั่นเองจนกระทั่งในปี 1901 ครับหรือว่า 25 ปีต่อมาเนี่ยจู่ๆครับมันได้มีจดหมายนิรนามที่ไม่ได้ระบุชื่อผู้ส่งเนี่ยได้ถูกส่งไปยังสำนักงานทนายความของเมืองปารีสโดยเนื้อหาเนี่ยระบุว่า มาดามโมนิเย่ มาดามโมนิเย่ในที่นี้คือหมายถึงคุณแม่ของคุณโมนิเย่อีกทีนะครับเขาบอกว่ามาดามโมนิเย่เนี่ยได้ทำการกักขังลูกสาวคนหนึ่งไว้ในบ้านของตัวเองเป็นเวลากว่า 25 ปีโดยไม่ให้เธอผู้นั้นได้เห็นเดือนเห็นตะวัน และแต่ละวันก็จะได้รับเพียงเศษอาหารที่เหลือจากครอบครัวของเธอในการประทังชีวิตเท่านั้น จดหมายนี้ครับตามที่แจ้งไปว่าไม่ได้ระบุชื่อไม่ได้มีที่อยู่ของผู้ส่งมันเหมือนเป็นจดหมายนิรนามที่ส่งมาให้สำนักงานทนายความเท่านั้นเองซึ่งเอาจริงๆตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับจดหมายก็ไม่ได้ปักใจเชื่อครับอาจจะคิดว่ามันเป็นจดหมายแบบพวกแบบ หลอกลวงหรือว่าอะไรพวกนี้หรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือครอบครัวของคุณโมนิเย่เนี่ยตามที่ผมเล่าไปข้างต้นเป็นไงครับเป็นตระกูลที่มีภาพลักษณ์ดีมากครับเป็นเศรษฐีใจบุญพวกเขาแบบบริจาคช่วยเหลือคนมากมายดังนั้นการที่จะแบบโอ้โหมีคนมาบอกว่าคุณนายโมนิเย่นี่บอกโหจะไปกักขังทรมานลูกสาวมันดูขัดกับภาพลักษณ์ที่พวกเขารู้จักใช่ไหมครับแต่เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเนื้อความในจดหมายเนี่ยมันจริงหรือเปล่าเขาก็เลยมีการติดต่อเจ้าหน้าที่ครับไปตรวจค้นบ้านของมาดามโมนิเย่ในเวลาต่อมาและเมื่อไปถึงครับทางบ้านของตระกูลมาดามโมนิเย่เนี่ยก็ไม่ได้ยินยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจแต่ประการใดครับพวกเขานี่เรียกว่าปิดประตูใส่หน้าเจ้าหน้าที่เลยนะแล้วก็ล็อกประตูไว้แน่นหนานั่นยิ่งทำให้เป็นไงครับมันดูพิรุธใช่ไหมครับเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ตัดสินใจ พังประตูเข้าไปครับแล้วก็ทำการตรวจค้นแบบทุกซอกทุกมุมของบ้านเลยในที่สุดเขาได้พบกับห้องเล็กๆห้องหนึ่งครับอยู่ที่ชั้น2ของบ้านบริเวณหน้าห้องนี้ต้องบอกว่ามันมีกลิ่นเหม็นครับเหม็นเน่าเนี่ยโชยออกมาจากห้องอย่างรุนแรงเลยแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยสิ่งที่อยู่ในห้องเป็นอย่างมากพวกเขาได้รื้อหน้าต่างครับออกมา และสิ่งที่คนได้เห็นก็คือ หญิงสาวคนหนึ่งครับในลักษณะที่ต้องใช้คำว่าดูแทบไม่เหมือนมนุษย์แล้วนะครับเธอนอนเปลือยกายอยู่บนที่นอนฟางเก่าๆที่สกปรกมากๆครับร่างกายผอมแห้งเหมือนมีแต่หนังเนี่ยหุ้มกระดูกไว้ดวงตาไร้ชีวิตชีวาครับผมเผ้านี่รกรุงรังไปหมดเลย นอกจากนี้ในห้องยังเต็มไปด้วยเศษอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเนื้อเศษผักเศษขนมปังเน่าๆขึ้นรา มันถูกกองอยู่กับพื้นครับอย่างน่าเวทนา นอกจากนี้นะครับยังมีเศษของอุจจาระนะครับแล้วก็ปัสสาวะเนี่ยเรียกว่าเรี่ยราดเต็มพื้นไปหมดเลยครับในห้องเนี่ยมีแต่แมลงวันบินว่อนรอบตัวเธอไปหมดแล้วก็แบบตอมสิ่งต่างๆพวกปฏิกูลที่อยู่ตามห้องนะครับ แม้จะเปลี่ยนไปมากเนี่ยแต่เมื่อทำการตรวจสอบก็พบว่าหญิงสาวคนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับแต่คือบรองเซ่โมนิเย่ลูกสาวของตระกูลที่หายตัวไป25 ปีนั่นเอง ในวันที่พบตัวเธอนะครับเพื่อนๆเธอมีน้ำหนักเพียง25 กิโลกรัมเท่านั้นครับตำรวจที่เข้าไปช่วยเนี่ยได้ลงบันทึกว่าแบบสภาพห้องนั้นเอาจริงๆมันเกินที่มนุษย์นี่จะสามารถอยู่ได้เลยนะครับผู้หญิงที่ถูกพบเนี่ยเรียกว่าอยู่ในสภาพที่ไม่เหมือนคนอีกแล้วคือเธอทรุดโทรมมากๆแล้วก็สภาพห้องนี่สกปรกมากๆอากาศในนั้นนี่แบบเรียกว่าหายใจไม่ออกครับกลิ่นในห้องนี่มันรุนแรงมากๆก็เพื่อนๆลองจินตนาการเนาะขนาดอยู่นอกห้องยังได้กลิ่นเลยแต่ว่าในห้องนี่มันถูกปิดทึบนะครับพอเข้าไปนี่โอ้โหกลิ่นมันจะรุนแรงขนาดไหนตามข้อมูลบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยนี่แบบ ยังต้องแบบเข้าไปแล้วก็ออกมาเข้าไปออกมาคือไม่สามารถที่จะอยู่ในห้องนั้นนานๆได้เลยนะครับ ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย หญิงสาวคนนี้ก็รู้สึกแบบหวาดระแวงมากๆแบบใครเดินเข้าไปใกล้ก็จะกลัวไปหมดนั่นอาจเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้เห็นมนุษย์มาเป็นระยะเวลานานนะครับประกอบกับสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจของเธอเนี่ยถูกทรมานจนอาจจะทำให้เธอเนี่ยเริ่มสูญเสียสติสัมปชัญญะไปแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการช่วยเหลือแล้วก็ส่งตัวเธอไปยังโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวอีกทีหนึ่งบรองเซ่มารุเย่ครับอยู่ในสภาพขาดสารอาหารอย่างรุนแรงและเธอได้กินแต่เศษอาหารนะครับที่แบบจากครอบครัวที่ได้มาก็เท่านั้นเองครับแถมเธอนี่ยังติดเชื้อมากมายจากสุขลักษณะที่มันไม่ดีนั่นเพราะว่าเธอเนี่ยต้องเป็นไงครับพอเวลาจะขับถ่ายเนี่ยก็ต้องขับถ่ายบนพื้นห้องเลยมันไม่มีห้องน้ำในห้องนั้นครับทำให้เธอเนี่ยต้องอยู่กับสิ่งปฏิกูลของตัวเองครับเต็มห้องไปหมด และก็กลิ่นนะครับของห้องที่มันรุนแรงเนี่ยนั่นก็เพราะว่าห้องของเธอมันปิดทึบครับไม่มีการเปิดช่องระบายอากาศอะไรทั้งสิ้นห้องก็จะมืดสนิทครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่มีแสงแบบลอดผ่านเข้าไปได้เลย เรียกว่า 25 ปีที่ผ่านมาครับเธอถูกตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วก็อยู่คนเดียวตามลำพังมาโดยตลอด เรื่องราวนี้ครับมันกลายเป็นข่าวใหญ่มากเลยนะแล้วก็ถูกตีพิมพ์ในหนังสือ New York Times นะครับในวันที่ 9 มิถุนายนปี 1901 ด้วย โดยทางด้านคุณนายโมนิเย่คนนี้เป็นแม่เนี่ยก็ได้ให้การอ้างครับที่บอกว่าเนี่ยเขาต้องจับบรองเซ่โมนิเย่ลูกสาวขังไว้ในห้องแบบนี้ก็เพราะว่าอยู่ๆเนี่ยลูกสาวเธอแบบสติแตกครับเป็นบ้าแบบเสียสติขึ้นมาทำให้มีอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมเนี่ยรุนแรงมากๆเธอเนี่ยก็เลยแบบโอ้โหจำใจครับต้องแบบขังลูกสาวไว้ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าปล่อยออกมาก็จะไปทำร้ายผู้อื่น อย่างไรก็ตามครับหลังจากส่งคุณโมนิเย่คนที่เป็นลูกเนี่ยไปหาจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลแล้วก็มีการตรวจสอบสภาพจิตใจจนเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณหมอก็ได้ออกมาทำการโต้แย้งนะครับโดยคุณหมอบอกว่าบรองเซ่โมนิเย่เนี่ยไม่ได้มีอาการทางจิตหรือเสียสติแต่ประการใดเธอเพียงเสียความสามารถในการติดต่อสื่อสารเพราะว่าถูกขังในสภาพที่เลวร้ายมาเป็นเวลานานเท่านั้นเองนะครับ ข่าวนี้มันได้สร้างความโกรธแค้นให้กับบรรดาประชาชนเป็นอย่างมากมีการประท้วงครับโดยต้องการให้ครอบครัวโมนิเย่เนี่ยถูกตัดสินจำคุกแบบสูงสุดเลยมีการรวมกลุ่มครับไปที่หน้าบ้านของครอบครัวโมนิเย่แล้วก็แบบเรียกว่าแบบรุมกันทำลายแบบข้าวของในบ้านนะครับแบบโยนของใส่บ้านแบบมากมายเลยก็เรียกว่าคนแถวนั้นนี่โกรธแค้นมากๆครับครอบครัวนี้แบบเหมือนสร้างภาพให้ตัวเองดูดีมาตลอดเนาะแต่สุดท้ายก็ทำสิ่งที่มันแบบเลวร้ายมากๆกับลูกสาวแท้ๆของตัวเองครับ ด้วยเหตุการณ์นี้ครับทำให้คนในครอบครัวของตระกูลโมนิเย่เนี่ยต้องหลบหนีไปอยู่ที่คอนแวนต์นะครับเพื่อความปลอดภัยแต่เหมือนมาดามโมนิเย่เนี่ยจะไม่ต้องทรมานจากการถูกกักขังครับเหมือนกับที่ลูกสาวที่เธอกระทำไว้เนาะเพราะยังไม่ทันที่เธอจะได้รับโทษในคุกเนี่ยมาดามโมนิเย่ก็ดันชิงเสียชีวิตไปซะก่อนนะครับหลังจากที่เรื่องนี้มันถูกค้นพบได้เพียง15วันเท่านั้นเองนั่นเพราะว่าเธอเองก็สุขภาพไม่ค่อยดีครับการเสียชีวิตของเธอกล่าวว่ามันมาจากโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจนะครับก่อนเสียชีวิตเนี่ยเธอได้สารภาพว่าเธอไม่สามารถทนการท้าทายของลูกสาวเธอได้แต่เธอก็พูดทิ้งท้ายนะครับว่าบรันช์ที่น่าสงสารของแม่นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เธออาจจะเพิ่งตระหนักนะครับถึงการกระทำที่เลวร้ายแล้วก็ทิ้งรอยบาดแผลไว้ให้กับลูกของตัวเองก็เป็นได้เนาะส่วนทางด้านพี่ชายของโมนิเย่ครับก็ถูกจับในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดนี่แหละแล้วก็กระทำการร่วมมือกับมาดามโมนิเย่คนที่เป็นแม่แล้วก็ถูกตัดสินจำคุกนาน15เดือนนะครับแต่เขาเนี่ยได้ให้การว่าไอ้การกระทำทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คิดและตัดสินใจและกระทำโดยคุณแม่ของเขาคนเดียวเท่านั้นเขาได้พยายามโต้แย้งอย่างมากที่สุดครับเพื่อที่จะช่วยน้องสาวแล้วนะเขากล่าวว่าตัวเขาเองนี่แหละที่คอยไปเยี่ยมแล้วก็ไปอ่านหนังสือพิมพ์ให้น้องฟังอยู่บ่อยครั้งและยังย้ำความจริงว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยเป็นผู้ควบคุมมรดกแบบคนเดียวเลยนะแบบเบ็ดเสร็จทำให้เขาแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยแม้จะต้องเห็นพฤติกรรมแบบนี้ที่มันเลวร้ายมากๆเนี่ยแต่ก็ไม่กล้าเถียงครับเพราะว่าเกรงว่าแบบอาจจะถูกตัดเงินไม่ให้เงินก็เป็นได้ ในที่สุดครับด้วยข้อโต้แย้งเนี่ยปรากฏว่าพี่ชายของคุณโมนิเย่ถูกปล่อยตัวนะครับหลังจากสอบสวนเนี่ยทางตำรวจก็สรุปว่าเขาเชื่อครับว่าพี่ชายเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้จริงๆซึ่งเอาจริงๆมันไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับว่าพี่ชายของเธอเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับคุณแม่ของคุณโมนิเย่หรือเปล่าซึ่งเอาจริงๆเสียงมันก็แตกออกมาเป็น2เสียงครับอย่างเรื่องจดหมายนิรนามเพื่อนๆจำได้ไหมครับจดหมายนิรนามฉบับนั้นน่ะที่เป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตคุณบรองเซ่โมนิเย่ไว้เนี่ย หลายคนครับเขาเชื่อว่าบุคคลนิรนามที่เป็นคนส่งจดหมายไปช่วยเหลือ กับทางอัยการน่ะก็คือพี่ชายของเธอนั่นแหละโดยฝ่ายที่เชื่อในความบริสุทธิ์ของพี่ชายก็บอกว่าเขาอาจจะทนพฤติกรรมของคุณแม่ไม่ไหวแล้วประกอบกับตัวเองก็กลัวคุณแม่นะครับแล้วก็ไม่อยากตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับพี่สาวของตัวเองก็เลยต้องแอบช่วยแบบลับๆแต่ในอีกเสียงหนึ่งครับก็คิดว่าตัวพี่ชายน่ะอาจจะเริ่มรู้แล้วนะว่าคุณแม่เนี่ยเริ่มป่วยใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะอยู่ได้อีกไม่นานซึ่งหากคุณแม่ตายไปแล้วเรื่องการกักขังพี่สาวเนี่ยแบบเพิ่งมาถูกเปิดโปงทีหลังหลังจากที่แม่ตายไปอ่ะแน่นอนครับว่าความผิดทั้งหมดก็อาจจะตกมาถึงตัวเขาเองนั่นทำให้เขาเนี่ยรีบชิงบอกตำรวจก่อนครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูไร้ความผิดก็เป็นไปได้นะครับไม่เพียงแค่พี่สาวครับแต่ว่าเพื่อนบ้านในละแวกนั้นก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันเนาะว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงๆเหรอที่ไม่มีใครทราบเรื่องเลยไม่มีใครได้ยินเลยหรือไม่ได้มีใครแบบสงสัยการหายตัวของคุณโมนิเย่เลยปรากฏว่าหลายคนครับให้การยอมรับว่าพวกเขารู้นะว่ามีเด็กสาวเนี่ยถูกขังอยู่ในบ้านจริงๆแต่คิดว่าเป็นไงมันไม่ใช่เรื่องของตัวเองไงการจะไปขังสมาชิกในครอบครัวที่มีอาการทางจิตมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกในยุคนั้นหลายคนเชื่อว่าการกระทำแบบนี้เป็นเรื่องเมตตาปราณีด้วยซ้ำครับดีกว่าการแบบทอดทิ้งหรือว่าถูกส่งไปที่โรงพยาบาลจิตเวชอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ากฎหมายฝรั่งเศสในตอนนั้นเนี่ยการที่คนในบ้านเนี่ยกักขังผู้ป่วยวิกลจริตไว้ในบ้านเนี่ยเอาจริงๆตอนนั้นไม่ต้องรับโทษนะครับถือว่าไม่มีความผิดทางกฎหมายเพื่อนบ้านก็เลยแบบคิดว่าแบบเชื่อครับเชื่อมาดามโมริเย่แล้วก็คิดว่าลูกสาวเนี่ยวิกลจริตจริงๆจับขังไว้พวกเขาก็เลยไม่ได้ทำการช่วยเหลือนะครับบรองเซ่โมริเย่ครับเริ่มกลับมาพูดได้และเธอก็ใช้ชีวิตต่อไปอีก12ปีนะครับที่โรงพยาบาลแต่เธอก็ไม่สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติในสังคมได้อีกครับ บ้านของตระกูลโมริเย่ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของผู้คนมากมายในที่สุดแล้วก็ไปเหมือนรับรู้เรื่องราวอันแสนเศร้าของเธอไปด้วยโดยทุกคนเนี่ยตอนที่ไปเที่ยวครับเขาก็จะจินตนาการถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่แหละแล้วก็มองไปยังหน้าต่างของบ้านครับซึ่งมันเป็นหน้าต่างที่ปิดทึบหน้าต่างนี้ก็คือหน้าต่างของห้องที่เคยกักขังคุณบรองเซ่โมริเย่มาตลอด25ปีนั่นเองแหมคิดแล้วมันก็น่าเศร้าเหลือเกินนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดใครไปเที่ยวแล้วว่าโอ้โหไปจินตนาการไปยืนเห็นหน้าต่างอันนั้นแล้วก็รู้เรื่องราวแบบนี้มันคงเป็นอะไรที่น่าเศร้าเนาะก็ผมเองก็มาคิดแบบเนี่ยถ้าเกิดเราแค่อยู่ในห้อง ที่มีอากาศถ่ายเทเนาะแต่ว่าต้องอยู่ในนั้น25ปีนะครับเพื่อนๆมันก็เศร้ามากแล้วแต่ว่านี่แบบเป็นห้องปิดทึบไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันไม่เห็นอะไรเลย มันเศร้าจริงๆครับมันน่าเศร้ามากๆก็จบลงไปแล้วครับเพื่อนๆคิดเห็นกับคดีนี้ยังไงก็แวะมาคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกันได้เนาะ ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ความรักเนี่ยกลายเป็นเรื่องน่าเศร้าเนาะในความเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแน่นอนว่าเราก็อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของตัวเองใช่ไหมครับแต่บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามนะว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกต้องที่สุดเนี่ยมันทำให้ลูกเรามีความสุขจริงๆหรือเปล่าแล้วก็ถามย้ำๆครับว่าสิ่งที่เรายัดเยียดให้ลูกเราเนี่ยมันเป็นที่สิ่งที่แบบถูกต้องจริงๆหรือสุดท้ายมันเป็นสิ่งที่แค่ถูกใจเรานะครับยังไงก็ฝากไว้ให้คิดเนาะผมเชื่อในความปรารถนาดีต่อบุตรหลานของ ทุกผู้ฟังทุกๆคนครับแต่อย่าลืมว่าใจเขาใจเราเขาก็มีความรู้สึกของเขาเราก็มีความรู้สึกของเรายังไงเปิดใจพูดคุยกันผมขออวยพรให้ทุกคนมีครอบครัวที่ดีแล้วก็เข้าใจกันนะครับ โอเคจบกันแล้วนะครับสำหรับคดีในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ พยายามที่จะถอดบทเรียนครับจากเรื่องราวที่มันไม่ค่อยดีมากนักนะครับก็มาสอนทั้งตัวเราเองด้วยแหละแล้วก็สอน เพื่อนๆไม่รู้ว่าใช้คำว่าสอนได้ไหมเรียกว่ามาแชร์แล้วกันนะครับผมคงมิอาจไปสอนใครแต่ว่าเอาความรู้หรือว่าสิ่งที่พยายามจะถอดบทเรียนเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็ทุกคนลองไปฟังดูเนาะแล้วก็รู้สึกว่าคิดเห็นแบบผมหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์คุยกันได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังได้นะหรือว่าถ้าชอบกดไลค์ก็ได้บางคนบอกว่าไม่อยากกดคอมเมนต์เขินไม่ชอบคอมเมนต์แค่กดไลค์ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับหรือว่าใครที่อยากจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็เข้าไปคอมเมนต์ได้เลยอันนี้ผมเข้าไปตอบให้ทุกๆคนเลยเนาะอาจจะตอบช้าตอบเร็วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของชีวิตนะครับตอนนี้พี่แฮมก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากๆเหมือนกันครับแต่ก็มีความสุขนะพอเวลาทำแบบนี้มีความสุขหลายๆคนเป็นห่วงพี่แฮมก็ขอบคุณมากๆครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามหาเวลาอยู่เสมอเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมมีความสุขจริงๆแล้วก็หวังว่า หลายๆ10นาทีเนี่ยมันจะมอบความสุขให้กับเพื่อนๆตอนที่ได้ฟังเรื่องราวของผมด้วยนะครับก็อย่างน้อยให้ผมได้ทำอะไรให้ทุกคนมีความสุขแม้ช่วงเวลาสั้นๆก็ดีใจมากๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเสียงอาจจะมีแหบไปบ้างนิดนึงเนาะก็ขออภัยด้วยอยากฟังเรื่องราวแบบนี้อีกก็กด subscribe ไว้นะครับเดี๋ยวกลับมาเรื่อยๆแต่ว่าวันยังไม่ได้ระบุส่วนครั้งหน้าจะเป็นช่วงของลึกลับลี้ลับกับตำนานนะครับเตรียมไว้แล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีเวลาอัดเมื่อไหร่ยังไงรอฟังกันนะครับดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับเพื่อนๆทุกคนก็พยายามอยู่ในบ้านครับถ้าจำเป็นต้องออกไปไหนก็ป้องกันหลายๆชั้นนะครับเป็นห่วงจริงๆแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ